สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์กาวที่จะมาคั่นกลาง เพราะว่าผมลืมเปิดโหวตคอนเทนต์กาวเพราะยุ่งอยู่กับ Q&A อย่างมากสำหรับใครที่รอ Q&A จะมาวันศุกร์นะครับ ส่วน Skibidi Woman จะมาไม่พฤหัสก็ศุกร์ครับ ส่วนใครที่รอเจาะลึก The Amazing Digital Circus อาจจะมีลุ้นนะครับ ผมอาจจะทำควบคู่กับ AVM ไปเลย เพราะผลโหวตเอาจริงๆก็สูงเอาเรื่องนะครับ แต่สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนอยากรู้ว่า แล้วสรุป Gman เป็นตัวปลอมตั้งแต่ตอนไหนกันฟะ และขอกราบขอบคุณท่านนายทุนผู้ยิ่งใหญ่ที่มาเป็นสมาชิกเกือบ 50 คน ในเดือนหน้าเราจะมีอีโมจิเพิ่มขึ้นอีก 4 อัน ส่วนใครที่ไม่ได้สมัคร แค่มาดูก็ขอบคุณจะตายแล้วครับ ไม่ต้องสมัครก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพื่อนๆจับถุงกาวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะไปกาวกันแบบเต็มพิกัด มาเริ่มกันเลยคำถามที่ว่า Gman Skibidi Toilet เป็นตัวปลอมมาตั้งแต่ตอนไหน เอาจริงๆแล้วสำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันแอบตอบยากเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าตัวของ Gman ในร่าง Skibidi Toilet ที่ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆนั้น ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆ ก็คือตอนที่ 7 หรือก็คือตอนแรกที่มีการกดชักโครกนั่นเองครับ โดยที่ในตอนที่ 7 ผมว่าหน้าตาน่ารักมากนะ โถส้วมคือแบบสะอาดขาวจั๊วมากๆ หลังจากนั้น Gman Skibidi Toilet ก็ปรากฏตัวขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเฉลยว่าตัวของ Gman Skibidi Toilet มีร่างตัวปลอมในตอนที่ 65 โดยที่ตัวของ Gman Skibidi Toilet ในตอนที่ 65 มีหน้าที่ในการล่อพวก Titan Cameraman และ titan speakerman ให้มาติดกับนั่นเองครับ โดยที่ในวิกิจะเรียกตัวของ Gman Skibidi Toilet ตัวปลอมว่า Gman Skibidi Toilet วงเล็บ Decoy หรือก็คือ Gman Skibidi Toilet ที่เป็นตัวล่อครับ โดยที่คำว่า Decoy ก็แปลว่าตัวล่อนั่นเอง และในวิกิเขาเขียนเอาไว้ว่า ตัวของ Gman Skibidi Toilet ร่าง Decoy ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกในตอนที่ 60 ครับ หรือก็คือ Gman Skibidi Toilet ที่โดนหักหลังและยิ้มฟันขาวจั๊วนั่นเอง และแฟนๆในวิกิก็มั่นใจว่าในตอนที่ 62 ที่ตัวของปู่วิทย์ของเรามาบุกโจมตีไล่ฆ่าพวก cameraman ตัวของ Gman ที่โผล่มาก็เป็นตัวปลอมเช่นกันครับ รวมไปถึงตอนที่ 64 ที่มายิ้มฟันขาวก่อนที่จะวิ่งหนีไปก็คือตัวปลอมครับ จนมาถึงตอนที่ 65 ที่มายืนยันว่าเป็นตัวปลอมอีกทีนั่นเอง อย่างไรก็ตามเริ่มมีแฟนๆจากต่างประเทศเริ่มกล่าวกันว่า เอ๋ไอ้ Gman ที่อยู่ในแท็บเล็ตเองก็น่าจะเป็นตัวปลอมเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเขาเอาอะไรมาวัดว่าเป็นตัวปลอมหรือว่าตัวจริง ที่แน่ๆไม่ใช่สังฆทานแน่นอน เป็นไง เจอดัก โดยเกณฑ์ที่เขาเอาไว้วัดนะครับก็คือ เขาจะใช้ตัวของ jetpack และขนาดของปืนครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ ปืนของ Gman จะมีขนาดใหญ่กว่าชาวบ้านเขา นอกจากนั้นตรงบริเวณปลายปืนเอง ก็จะมีตัวหุ้มปืนอยู่อีกด้วยครับ ส่วนตัวของ jetpack ตัวของ Gman ตัวจริงกับตัวปลอม จะมีส่วนที่แตกต่างกันก็คือสีของ jetpack นั่นเองครับ ซึ่งผมก็เอามาจากในวิกิอีกทีครับ เอาจริงๆ แฟนๆ ในวิกิกาวเหมือนกันนะครับเนี่ย มีคนบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยนายดูสิ สีของ jetpack ของ Gman น่ะ ถ้าเป็นตัวปลอมจะเป็นสีดำ ไม่มีสีอื่นผสมเลย แต่นายดูตัวจริงสิ jetpack ของลุงจีเหลี่ยมเนี่ย จะมีผสมกันไปมา ไม่ได้มีสีแค่สีดำล้วนๆ ซึ่งถ้าการกาวนี้เป็นจริง ก็หมายความว่าตัวของ Gman เป็นตัวปลอมมาตั้งแต่ตอนที่ 60 นั่นเอง เพราะว่าในตอนที่ 57 เราจะได้เห็น jetpack ของ Gman มีลักษณะสีที่เป็นสีน้ำตาลปนกับสีดำครับ แต่ในตอนที่ 65 ตัวของ Gman Skibidi Toilet จะเป็นสีดำล้วนครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนตัวของผม ผมคิดว่าทฤษฎีนี้ไม่น่าจะใช่ครับ คือไอ้กระบอกปืนน่ะพอจะน่าเชื่อถือได้ครับ แต่ตัวของ jetpack สีไม่เหมือนกัน อันนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่ เพราะถึงแม้ในตอนที่ 57 part 1 ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นสีน้ำตาล แต่ในตอนที่ 57 part 2 jetpack ก็กลายเป็นสีดำแล้วครับ เพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของเรื่องแสงมากกว่า แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าลุงจีเหลี่ยม 57 part 1 กับลุงจีเหลี่ยม 57 part 2 เป็นคนละคนกันล่ะ เอาแล้วกาวในมือมันสั่นอีกแล้ว ซูดกาวเยอะจนเริ่มหลอนละสมองอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้เหมือนผมว่า Gman ในแท็บเล็ตเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม เอาทฤษฎีจริงๆนะครับ ผมว่าตัวปลอม 99.99% เพราะว่าตัวของลุงจีเหลี่ยมในช่วงเวลาที่เขาหายไปหลายตอนเนี่ย ไม่มีทางที่เขาจะกลับมาในร่างนี้ครับ แถมหน้าตาก็คือกลับมาสะอาดสะอ้านมาก และไม่มีรอยแผลอะไรเลย เพราะอย่าลืมนะครับ ว่าตอนที่ 47 ตัวของ Titan TV Man เองก็ทำให้ Gman บาดเจ็บที่ลูกตาด้วย รวมไปถึงปืนของเขา ที่ตอนนี้เป็นกระบอกเล็ก ไม่ได้เป็นปืนที่มีที่หุ้มปลายแบบ Gman Skibidi Toilet และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า ถ้าทฤษฎีที่ตัวของเขาเป็นตัวปลอมตั้งแต่ตอนที่ 60 เป็นจริง เหมือนกับที่วิกิเขียนเอาไว้ ว่ามาครั้งแรกตอน 60 ตัวของ Gman Skibidi Toilet เขาหายไปหลายตอนมากนะครับ และไม่มีทางเลยที่เขาจะไม่แอบไปอัปเกรดตัวเอง ให้กลายร่างเป็นร่างใหม่ เพราะทุกครั้งที่ตัวของลุงจีเหลี่ยมโผล่กลับมา ตัวของเขาจะกลับมาพร้อมกับร่างใหม่เสมอครับ แล้วเผลอๆนะครับ เหมือนกับที่เพื่อนๆหลายคนบอกก็คือ เผลอๆภาพนี้เป็นภาพปลอมด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นไปได้อย่างมากครับ อย่างไรก็ตามก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวของ Gman Skibidi Toilet Decoy น่าสงสารมากๆเลยครับ คือผมไม่รู้ว่าในตอนที่ 65 เนี่ย ตัวของเขาทำหน้าเศร้าเพราะตัวของเขาไม่รู้มาก่อนว่าพวกปู่วิทย์จะทิ้งเขา หรือว่าเป็นแค่หนึ่งในการแสดงกันแน่ แต่ผมคิดว่าเป็นแค่หนึ่งในการแสดงครับ เพราะว่าถ้าผมโดนหักหลังจริงๆนะ ผมจะเฉลยแผนทุกอย่างให้พวกพันธมิตรซะเลยว่า บักไททันจริง ๆ แล้วตูคือตัวปลอม ส่วน Gman ตัวจริงมันไปอัปเกรดอยู่ เดี๋ยวฉันให้ location ส่งโลมาให้เอาไหม แต่เขากลับเลือกที่จะสู้สุดฤทธิ์เพื่อกลุ่มของ Skibidi Toilet แสดงว่าทุกอย่างเป็นแผนที่ตั้งมาแล้วตั้งแต่แรกครับ เผลอๆในตอนที่ 60 ที่พวกแอสโตเข้ามาจู่โจม Gman Skibidi Toilet ร่างตัวปลอมเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าจะเป็นการแสดงชุดใหญ่เหมือนกัน เพราะเหมือนว่าเขาตั้งใจจะให้พวก cameraman บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เสียมากกว่า อย่างไรก็ตามครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ถึงแม้ว่า Gman Skibidi Toilet ตัวนี้จะเป็นเพียงแค่ร่างปลอมของ Gman นะครับ แต่ตัวของเขาสามารถตบตีต่อสู้ได้เก่งมากๆ ถึงกับมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ต้องปักหมุดให้เลยก็คือ Fun fact fun fact G Toilet ตัวปลอมเก่งกว่าตัวจริง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งมันก็คงเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ในวิกิถึงกับเขียนไว้ว่า ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนี่จะเป็นเพียงแค่ตัวปลอม แต่มันเก่งกว่า Skibidi Toilet ทั่วๆไปอย่างมาก เพราะว่าเจ้าหมอนี่สามารถต่อกรกับไททัน2ตัวได้พร้อมกัน นานกว่า 40 วินาทีเลยทีเดียว สรุปก็คือตัวของ Gman เนี่ย ชัวร์ๆก็คือเป็นตัวปลอมตั้งแต่ตอนที่ 60 ครับ และตัวของเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีตัวปลอมมากกว่า 1 ตัวด้วย เพราะถ้าภาพจากแท็บเล็ตไม่ใช่ภาพปลอม และตัวของ Gman ที่เราเห็นเป็น Gman ตัวปลอมแล้วก็คงหนีไม่พ้นจากการเป็นร่างตัวปลอมอย่างแน่นอน และที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือประโยคนี้ฮะ ในวิกิเขียนตอกย้ำไว้ได้ดีมากก็คือ ในตอนที่ 65 ตัวของเขามีความพยายามและตั้งใจอย่างมาก ในการปราบ Titan Cameraman และ Titan Speakerman และการที่เขาตัดสินใจที่จะไปบวก 2 ต่อ 1 ทำให้เขาอาจจะมีความกล้าหาญมากกว่า Gman Skibidi Toilet เสียอีก โอ้โห ถ้าผมเป็น Gman Skibidi Toilet นะผมเจ็บจี๊ดเลย แต่ในขณะเดียวกันก็เพราะความขี้ขลาดของ Gman Skibidi Toilet นี่แหละครับ ที่ทำให้เขาอยู่รอดมาตลอดนะขอปกป้องลุงจีเหลี่ยมบ้าง แง่สิไม่งั้นตูตายตั้งแต่ตอนที่ 7 ละ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอพูดถึงตัวของ Gman Skibidi Toilet ร่าง Decoy หน่อยละกันครับ ตัวของ Gman Skibidi Toilet ร่าง Decoy เนี่ย จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเจ้า Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet อย่างมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ตัวของเขาโดน Titan TV Man ต่อยระเบิดไปก็จริง แต่ตัวของเขาอาจจะยังรอดก็ได้นะครับ และอาจจะเป็นตัวละคร Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet หรือเปล่า ที่เป็นคนควบคุมเจ้า Gman Skibidi Toilet ร่าง Decoy มันเหมือนกับว่าทาง Skibidi Toilet เห็นถึงความดีงามของเขาที่สามารถปลดตัวลำโพงของ Titan TV Man ได้หรือเปล่าครับ เพราะถ้าไม่มีเจ้า Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า Gman Skibidi Toilet เองก็แอบเอาชนะยากอยู่เหมือนกันนะครับ คือในวิกิถึงกับเขียนไว้เลยว่า ตัวของเขาโผล่มาในตอนที่ 47 และตอนที่ 65 ที่จะมาแค่ส่วนหัว อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าตัวของ Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet อาจจะมีหลายตัวก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าในตอนที่ 66 เอง ตัวของลุงจีเหลี่ยมในภาพเป็นตัวจริงแล้วก็หมายความว่าต่อจากนี้ไปข้างในอาจจะมี Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet ตัวอื่นอีกก็เป็นได้ แต่เอาจริงๆ ผมว่า Gman Skibidi Toilet ร่าง Decoy เองก็โกงเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าการที่จะปราบเขาลงได้นั้น เราจะต้องไม่กดชักโครกแต่ว่าจะต้องเป็นการฆ่าที่ตัวที่อยู่ข้างในแทน เพราะตัวของชักโครกเองเป็นเพียงแค่ของปลอม ที่ทำขึ้นมาแบบหลอกๆเท่านั้น ผมคิดว่าในตอนนี้มันจะกลายเป็นสงครามหุ่นรบแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าพูดจริงๆแล้วตัวของ Gman Skibidi Toilet ตัวปลอมเอง ก็คงไม่ได้ต่างอะไรจากหุ่นยนต์ที่มีคนบังคับอยู่ข้างใน แต่เปลี่ยนจากคนเป็น Skibidi Toilet แทนเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วก็มีแฟนๆหลายคนบอกว่า ไม่สิ ต้องบอกว่าแฟนๆสายกาวหลายคนบอกว่า ต่อไปนี้อาจจะเป็นสงครามที่แบบมี Gman Skibidi Toilet ตัวปลอมไปเรื่อยๆก็ได้ครับ และมันอาจจะมีกองทัพ Gman Skibidi Toilet ตัวปลอมออกมาเป็น 10 ตัว เพราะตอนนี้พวกพันธมิตรเองก็น่าจะรู้เกี่ยวกับ Gman ตัวปลอม จากพี่บูสูตร Cameraman ที่เป็น Point of View Cameraman ของเราจากตอนที่ 65 ไปแล้ว จะว่าไปพี่บูสูตร Cameraman ของเราสภาพเป็นยังไงบ้างเนี่ย แต่ผมว่าตอนถัดไปมันจะเป็นการจัดหนักจัดเต็มของกลุ่ม TV Man อย่างแน่นอนครับ และถ้าให้ผมเดา Gman Skibidi Toilet ร่างหลักที่หนีไปอัปเกรดอยู่ เขาจะต้องกลับมาเป็นเทพที่มีปืนเลเซอร์เป็นร้อยอันอย่างแน่นอน เอาละครับสำหรับวันนี้เราคงต้องกล่าวเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ